สวัสดีครับ ผมอาจารย์แนทนะครับ วันนี้อาจารย์ก็จะมาทำการพยากรณ์นะครับล่วงหน้านะครับสำหรับเดือนมกราคม ปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ แต่อย่างที่อาจารย์ได้พยายามบอกไปแล้วในหลายคลิปนะครับว่าก่อนที่จะรู้นะครับพื้นดวงชะตาแบบภาพรวมนะครับ ก็ต้องรู้ลัคนาราศีของตัวเองที่ชัดเจนก่อนนะครับ ถ้าท่านใดนะครับยังไม่ทราบนะครับ ก็สามารถแอดไลน์นะครับ Official เข้ามาหาอาจารย์ได้ที่ แอท ไซน์ สองศูนย์เก้า เอ แอล อาร์ แซด โอ นะครับ หรือตามรายละเอียดด้านล่างหน้าจอได้เลยนะครับ หลังจากที่แอดเข้ามาแล้วนะครับ ก็แจ้งชื่อนะครับ วันเดือนปีเกิด เวลาเกิด แล้วก็จังหวัดที่เกิดนะครับ ถ้าแจ้งเสร็จเรียบร้อยแล้วก็รอสักครู่นะครับ ถ้าอาจารย์ว่างนะช่วงเวลานะอาจารย์ก็จะทำการผูกดวงวางลัคนาให้เลยนะครับ แต่ถ้าไม่ว่างยังไงก็รอแต่ยังไงไม่เกินภายในหนึ่งวันนะครับ อาจารย์ก็จะแจ้งกลับนะครับว่าคุณอยู่ลัคนาราศีไหนนะครับ แล้วก็สำหรับท่านที่ยังไม่เคยเช็คดวงชะตาอย่างละเอียดเลยนะครับ ก็สามารถนะครับมาเช็ค ดวงชะตาอย่างละเอียดกับอาจารย์นะครับ ได้ที่ แอส ไอ สองศูนย์เก้า เอ แอล อาร์ แซด โอ ที่เดียวกันนะครับ แล้วก็แจ้งว่าจะเช็คพื้นดวงชะตานะครับ แต่ในส่วนของเช็คดวงชะตานะครับ มีค่าใช้จ่ายนะครับ อยู่ที่ ห้าร้อย บาทนะครับ ต่อหนึ่งดวงนะครับ สำหรับท่านใดนะครับที่รอนะครับคลิปนะครับ เกี่ยวกับเรื่องโหราศาสตร์ไทยนะครับ ก็อาจจะต้องรอต่ออีกนิดนึงนะครับ เพราะว่าตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการดำเนินการนะครับ ยังไม่เสร็จเรียบร้อยดีนะครับ เพราะอาจารย์ต้องทำการเช็คนะครับ ตรวจสอบแล้วก็ดูว่ามันมีอะไรที่ผิดพลาดหรือเปล่านะครับ ก็อาจจะต้องใช้เวลานิดนึงนะครับ อาจารย์ก็ขอฝากข้อมูลเบื้องต้นนะครับ ไว้เท่านี้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ใครที่ติดตามช่องทางอาจารย์แนทดูดวง Channel นะครับ ก็จะพอทราบอยู่แล้วนะครับว่าช่องทางนี้นะครับเป็น ช่องทางนะครับการพยากรณ์นะครับล่วงหน้าแบบภาพรวมอย่างน้อย สองถึงสาม เดือนล่วงหน้าแน่นอนนะครับ ท่านใดที่ต้องการจะวางแผนล่วงหน้ายาวๆก็สามารถติดตามชมนะครับในช่องทางนี้ไว้ได้เลยนะครับ กลับเข้าว่ากันนะครับในส่วนของการพยากรณ์นะครับแบบภาพรวมนะครับของชาวลัคนาราศีกันย์นะครับประจำเดือนมกราคม ปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ชาวลัคนาราศีกันย์นะครับมีดาวประจำตัวก็คือดาวพุธนะครับแล้วถ้าเราพูดถึงเรื่องการงานในช่วงเดือนมกราคมจะเป็นอย่างไร ดาวเจริญภพกัมมะก็คือดาวพุธนะครับเป็นดาวดวงเดียวกับดาวประจำตัวนะครับก็ยังอยู่ในเรือนภพศาสตร์ชะนะครับตั้งแต่ เจ็ด ธันวาคม ปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหก จนถึงวันที่ แปด มกราคม ปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ แล้วก็จะยกเข้าสู่เรือนภพพันธุนะครับในช่วง เก้า มกราคม จนถึงวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม ปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับแล้วก็จะโคจรเข้าสู่เรือนภพปุตตะนะครับในช่วง ยี่สิบเก้า มกราคมนะครับจนถึงวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับนั่นหมายความว่าการงานของชาวลัคนาราศีกันในช่วงเวลานี้ก็ถือว่าไม่ค่อยราบรื่นเท่าไหร่นะครับ ถ้าให้ดีก็คือพยายามนะครับทำงานหรือรับจ็อบที่เป็นจ็อบๆแล้วจบไปในช่วงเวลานี้นะครับก็จะดีกับชาวลัคนาราศีกันนะครับแต่อย่างไรก็แล้วแต่นะครับก็ต้องคิดทบทวนให้รอบคอบนะครับถ้าใครได้ฟังคลิปของอาจารย์นะครับมาต่อเนื่องก็จะพอทราบแล้วว่าชาวลัคนาราศีกันช่วงเวลานี้ก็ถือว่า จัดว่าเหนื่อยนะครับ เหนื่อยแล้วนะครับ เหนื่อยอยู่แล้วก็ต้องเหนื่อยต่อนะครับ เพราะว่าดาวพฤหัสบดีนะครับ ก็ยังอยู่ในเรือนภพมรณะของพื้นดวงชะตาอยู่นะครับ ยังไม่ได้ยกย้ายไปไหนนะครับ ก็ต้องรอประมาณเดือนเมษายนนะครับ ก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับ ให้รู้แบบนี้แล้วไม่ต้องหมดกำลังใจนะครับ ก็ขอให้ พิจารณาให้ดีนะครับ คิดทุกอย่างให้รอบคอบ ค่อยๆเป็น ค่อยๆไป ช้าๆ ไม่ต้องรีบนะครับ ก็จะเป็นหนทางนะครับ ให้เราไม่ประมาทนะครับ จะได้ระมัดระวังตัวมากขึ้นนะครับ ก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับ สำหรับชาวลัคนาราศีกันนะครับ อาจารย์ก็ขอเป็นกำลังใจให้ชาวลัคนาราศีกันทุกๆท่านด้วยนะครับ อาจจะอยู่ในโหมดที่ต้องเหนื่อยและเหนื่อยมากๆนะครับ แล้วก็ยังเหนื่อยต่อไป อีกสักพักใหญ่ๆนะครับ เพราะฉะนั้นก็ขอให้ชาวลัคนาราศีกันทุกๆคนสู้ๆนะครับ ตั้งใจสู้ลุยให้เต็มที่ไม่ประมาทนะครับ ทุกอย่างจะค่อยๆผ่านไปนะครับ มันมีเกิดขึ้นแล้วมันก็ต้องมีดับลงนะครับ จบลงไปไม่ต้องเป็นกังวลนะครับ เพราะว่าคงไม่มีใครหรือลัคนาราศีไหนที่แย่แย่ไปตลอดชีวิตคงไม่ใช่นะครับ ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีกันทุกๆคนมีขวัญและกำลังใจนะครับ แล้วก็สู้เดินหน้าต่อนะครับ การงานมันมีมุมมีเกณฑ์ที่อาจจะมีอุปสรรคไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แล้วการเงินของชาวลัคนาราศีกันจะเป็นอย่างไรนะครับ ดาวที่เรือนภพกระดุมพระก็คือดาวศุกร์นะครับ ดาวศุกร์ก็อยู่ในภพสหัชชะนะครับ ตั้งแต่ ยี่สิบหก ธันวาคมนะครับ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ จนถึง สิบเก้า มกราคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ แล้วก็จะยกเข้าสู่เรือนภพพันธุนะครับ ตั้งแต่ ยี่สิบ มกราคมนะครับ จนถึงวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ กระดุมพระสัจชะ แล้วก็กระดุมพระพันธุนะครับ ในช่วงเวลานี้ก็ถือว่า ถ้าพูดกันง่ายๆเลยมันมีมุมมีเกณฑ์มีรายจ่ายนะครับ ก็ต้องระมัดระวังนะครับ การจับจ่ายนะครับ ใช้สอยนะครับ อาจจะมีรายจ่ายเรียกว่ามากกว่ารายรับก็ได้ในช่วงเวลานี้นะครับ หรืออาจจะเป็นช่วงเวลาที่การเงินอาจจะขาดเสถียรภาพนะครับ ฟังแบบนี้แล้วก็ไม่ต้องเครียดนะครับ ว่างานก็ไม่ค่อยจะดี ไม่ค่อยราบรื่น การเงินก็แย่อีกนะครับ ก็ขอให้มีขวัญและกำลังใจ แล้วก็บริหารจัดการอย่าประมาทเด็ดขาดนะครับ ที่สำคัญถ้าใครอยากรู้ ดวงแบบภาพรวมล่วงหน้าไปยาวๆนะครับ จนถึงสิ้นปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็ติดตามช่องทางอาจารย์แนทดูดวง Channel ไว้นะครับ ช่องทางนี้จะเป็นการพยากรณ์ล่วงหน้าอย่างน้อยๆ สองถึงสาม เดือนล่วงหน้าอยู่แล้วนะครับ และอาจารย์ก็จะรีบพยากรณ์นะครับ ให้จบปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ อย่างช้าสุดไม่เกินกลางปีนะครับ ของปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ก็คงประมาณปีที่แล้วนะครับ ที่อาจารย์ได้ทำนะครับไว้นะครับ ก็ชัดเจนนะครับ อย่างน้อยคุณรู้ล่วงหน้านานๆ ก็ดีกว่าคุณรู้ปลายเดือนและต้นเดือนถึงแล้ว อันเนี้ยมันจะแก้ไขอะไรลำบากนะครับ ก็ชัดเจนนะครับ แล้วถ้าเรามาพูดถึงเรื่องคู่ครองความรักหุ้นส่วนจะเป็นอย่างไรนะครับดาวเจ้าเรือนภพปัตตนินะครับก็คือดาวพฤหัสบดีนะครับก็ยังอยู่ในภพมรณะนะครับได้คู่สมพลกับเจ้าเรือนก็จริงนะครับตั้งแต่ สิบเก้า เมษายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก จนถึง ยี่สิบเก้า เมษายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับปัตตนิมรณะนะครับก็ชัดเจนนะครับว่าในช่วงเวลานี้นะครับ คู่ครองนะครับ ความรักก็ดีหุ้นส่วนก็ดีมีเกณฑ์ไม่ค่อยราบรื่นนะครับถ้าใครมีคู่ก็เป็นช่วงเวลาที่จะต้องดูแลกันและกันนะครับในช่วงเวลานี้นะครับหรืออาจจะมีช่วงเวลาที่เราอาจจะต้องทำงานกันคนละที่หรืออยู่ห่างไกลกันนะครับก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับในช่วงเวลานี้นะครับ ก็ไม่ต้องเป็นกังวลใดๆก็ขอให้นะครับ คิดพิจารณานะครับอย่าไปคิดในสิ่งที่ มันไม่ดีหรือเรารู้แล้วมันมีมุมมีเกณฑ์จะเป็นแบบนี้แล้วเราไปเครียดกับมันไม่มีประโยชน์นะครับเราเครียดจิตเราก็ยิ่งแย่นะครับเพราะฉะนั้น อะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้เราแย่หรือไม่มีความสุขเราก็ต้อง drop มันลงไปนะครับพยายามนะครับแต่อาจารย์ก็มั่นใจว่าถ้าท่านใดได้ฟังคลิปของอาจารย์มาต่อเนื่องเนี่ยอย่างน้อยๆคุณก็รู้ก่อนล่วงหน้ายาวๆอยู่แล้วคุณน่าจะปรับตัวอะไรได้นะครับก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับในช่วงเวลานี้นะครับอาจารย์ก็ขอเป็นกำลังใจอีกครั้งนะครับให้กับชาวลัคนาราศีกันย์ทุกๆท่านนะครับแล้วก็ อย่าเพิ่งท้อแท้สู้ลุยให้เต็มที่นะครับ อีกไม่กี่เดือนดาวพฤหัสบดียกย้ายอะไรๆก็จะค่อยๆดีขึ้นตามลำดับนะครับ บางคนอาจจะถามอาจารย์ว่าอ้าวและบางคนอาจจะสงสัยนะครับว่าอ้าวอาจารย์แล้วช่วง สิบเจ็ด ตุลาที่ผ่านมาล่ะ สิบเจ็ด ตุลาปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ดาวราหูยกย้ายมะเร็งลัคนาของชาวลัคนาราศีกันน่ะมันไม่ยิ่งซวยซ้ำซวยซ้อนเหรอ ก็อย่างที่อาจารย์บอกไปตอนแรกครับว่าชาวลัคนาราศีกันณช่วงเวลานี้นะครับเหนื่อยแล้วเหนื่อยอยู่แล้วก็ต้องเหนื่อยต่อนะครับดาวราหูนะครับโคจรนะครับมาเล็งลัคนาตัวเองนะครับ อันนี้เหนื่อยแน่ๆครับเพราะว่าตั้งแต่ สิบเจ็ด ตุลาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับไปจนถึง สี่ พฤษภาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แต่อย่างน้อยก็ยังมีตัวช่วยนะครับมา offer ให้กับชาวลัคนาราศีกันนะครับก็ต้องรอหลังจากดาวพฤหัสบดียกย้ายนะครับเข้าสู่ภพสุภะนะครับ ทุกอย่างอะไรก็แล้วแต่ที่มันหนักหนาสาหัสมันก็จะค่อยเบาบางลงอย่าเป็นกังวลนะครับเพราะว่าบางครั้งราหูโคจรมาเล็งลัคนา ของชาวลัคนาราศีกันก็จริงก็ต้องไปดูพื้นดวงเดิมว่าพื้นดวงเดิมดาวแต่ละดวงคุณอยู่ในตำแหน่งอะไรบ้างอยู่ตรงไหนนะครับเผื่ออาจจะมีตัวช่วยก็ได้สำหรับบางคนนะครับก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับ ชาวลัคนาราศีกันท่านใดที่รู้สึกเหนื่อยมากๆก็ลองคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ดูนะครับว่าเป็นยังไงบ้างก็เล่าสู่กันฟังนะครับก็เพื่อเป็นการระบายมันออกมาอย่าไปเครียดกับมันนะครับก็ให้เรารู้ว่ามันมีมุมมีเกณฑ์ที่จะเป็นแบบนี้อย่างที่อาจารย์ได้บอกไปแล้วทุกอย่างเกิดขึ้นแล้วมันก็ต้องดับไปนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปซีเรียสนะครับ เราทำวันนี้ให้ดีที่สุดนะครับ แล้วเราก็ลุยเดินหน้าให้เต็มที่นะครับด้วยสติแล้วก็ด้วยความรอบคอบนะครับทุกอย่างก็จะผ่านไปได้ไม่ยากนะครับชัดเจนนะครับ แล้วถ้ามาพูดถึงเรื่องสุขภาพโรคภัยไข้เจ็บอุบัติเหตุนะครับก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับว่าช่วงเวลานี้ก็ต้องระมัดระวังตัวเองนะครับ ด้วยอย่างที่อาจารย์ได้บอกไปแล้วเพราะดาวพฤหัสบดีก็ยังโคจรอยู่ในเรือนภพมรณะของพื้นดวงชะตานะครับก็อย่าประมาทเด็ดขาดดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีๆอะไรที่ทำให้เราต้องเครียดนะครับ ก็พยายามปล่อยวางมันลงนะครับอาจารย์รู้ว่าพูดแบบนี้มันอาจจะฟังดูเหมือนง่ายแต่ทำจริงแล้วมันยากนะครับ แต่อย่างน้อยไม่ยากเกินความสามารถของชาวลัคนาราศีกันย์ทุกๆท่านหรอกนะครับขอให้ตั้งใจทำแล้วก็ คิด พิจารณาให้รอบคอบช้าๆค่อยๆเป็นค่อยๆไปทุกอย่างจะค่อยๆผ่านไปนะครับชัดเจนนะครับอาจารย์ก็ขอเป็นกำลังใจอีกครั้งให้กับชาวลัคนาราศีกันย์ทุกๆท่านนะครับสู้เดินหน้าต่อด้วยความรอบคอบนะครับแล้วก็ดูแลรักษาสุขภาพให้ดีนะครับก็ขอให้ชาวลัคนาราศีกันย์ทุกๆคนโชคดีนะครับวันนี้เราขีดชะตาชีวิตของเราเองได้ด้วยการทำความดีละเว้นจากความชั่วสวัสดีครับ